สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ กดติดตามกันนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น EP ที่ 12 ของกุ๊กบางแคนะครับ EP ที่ 12 ก็มีพระเครื่องนะฮะติดรางวัลนะครับ แล้วก็มีพระชุดหลักนะฮะนำมาให้รับชมและแบ่งปันกันนะครับ ในราคาที่เป็นนักสะสมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตเรียน ประวัติของกุ๊กบางแคโดยสังเขปก่อนนะครับ กุ๊กบางแคก็เป็นนักสะสมนะฮะเป็นนักสะสม เก็บสะสมพระเก่านะครับ พระเก่ากลางเก่ากลางใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบของเก่านะฮะพระที่ส่วนใหญ่สะสมไว้ก็จะเป็นพระเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ แรกเริ่มนะฮะดูพระไม่เป็นก็จะเช่าหาจากผู้ที่มีความรู้ก่อนนะครับ เราต้องมีพระองค์ครูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะฮะเนื้อดินชินผงโลหะ เราชอบเนื้อแบบไหนเราชอบพระประเภทไหนนะฮะเราก็ต้องมีองค์ครูเอาไว้ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนื้อโลหะก็ดีนะฮะเนื้อดินเนื้อผงก็ดีนะครับ เราก็ต้องมีองค์ครูเพื่อจะได้ดูธรรมชาตินะฮะดูพิมพ์ทรง ดูเนื้อหานะครับ ดูพระหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะผ่านการใช้มาก็ดีหรือ การเก็บรักษาที่อยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เหมือนกันก็ดีนะครับ เมื่อเราเป็นแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะแยกแยะความเก่าได้นะครับ แยกแยะความเก่ากับความสกปรกนะฮะดูธรรมชาติได้ทำให้เรามีพื้นฐานนะฮะที่จะพิจารณาพระ ตามประเภทที่เราชอบนะครับ เราก็มีพื้นแล้วเราก็สามารถที่จะดูได้โดยที่เช่าหาที่ราคาถูกลงได้นะครับ ถ้าเราดูเป็นนะครับ ก็เรามาดูพระองค์แรกกันเลยนะครับ มาดูพระองค์แรกกันเลย อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระเนื้อผง ถือว่าเป็นพระที่มีความสำคัญมากนะฮะในอดีต เป็นพระที่เล่นหากันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ การพระผ่านการใช้มานะก็จะทำให้ดู เนื้อหาละไม้คล้ายสมเด็จนิดๆนะฮะ ลืมบอกชื่อพระไปนะฮะองค์นี้เป็น วัดรังสีนะฮะพิมพ์กลางนะฮะวัดรังสีพิมพ์กลาง วัดรังสีก็จะมีสร้างนะฮะพิมพ์ใหญ่กลางและก็เล็กนะครับเป็นพระเนื้อผงอย่างเมื่อก่อนก็จะมีคำกล่าวถึง พระวัดรังสีว่า มีพระวัดรังสีชีวีไม่มีวางวายนะครับ ก็ถือเป็น สายเหนียวนะฮะถือเป็นพระสายเหนียวเลยนะครับในอดีตแต่ปัจจุบันก็หายากพอสมควรนะครับก็ไม่ค่อยมีเห็นใครนำมาลงกันเท่าไหร่นะครับด้วยเนื้อหาพระบางองค์ไม่ผ่านการใช้ก็จะออกสีขาวเหมือนกับแป้งเลยนะครับ แต่พระที่ผ่านการใช้มานะฮะก็จะทำให้เนื้อพระดูง่ายมากขึ้นนะฮะเนื้อก็จะคล้ายๆกับ วัดพระผ่านการใช้มาแต่วัดรังสีจะมีวรรณะที่เข้มกว่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อของวัดรังสีนะฮะที่ผ่านการใช้มานะครับ เนื้อหาก็จะดูจัดจ้านนะครับ ผ่านการใช้มาเหงื่อก็จะเข้ามาปกคลุมอยู่ตามขอบขององค์พระนะฮะเมื่อมีเหงื่อเข้ามาที่ตามขอบองค์พระ เนื้อหาก็จะดูจัดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้องค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็ สามารถเป็นเนื้อผงองค์ครูได้เลยนะครับ วัดรังสีนะครับ <coughs> ก็ขอบพระคุณพี่ๆ FC นะครับแล้วก็พี่ๆหลายคนนะฮะที่คอยกดติดตามนะครับรับชมช่องกุ๊กบางแคนะครับ อันนี้วัดรังสีนะครับวัดรังสีพิมพ์กลางนะครับเรามาดูพระองค์ต่อมานะฮะเป็นเหรียญหล่อนะครับ <coughs> เป็นพระเหรียญหล่อ เหรียญหล่อคันธราชนะครับเหรียญหล่อคันธราช พระปฐมเจดีย์นะฮะเจ้าคุณโชตินะครับ2476นะครับ2476เจ้าคุณโชติจัดสร้าง พระเหรียญหล่อนะฮะก็จะมีพิมพ์ อันนี้ผมว่าเป็น น่าจะขออนุญาตเรียกว่าเสมาแล้วกันนะฮะ หรือพุ่มข้าวบินนะฮะ แล้วก็อ๋อไม่ใช่พุ่มข้าวบินขอประทานโทษก็จะเป็นเสมา <coughs> แล้วก็มีพิมพ์ดอกจำปาแล้วก็พิมพ์ ใบหอกนะครับมี3พิมพ์ สร้างมีเนื้อเหลืองนะฮะมีเนื้อเหลืองแล้วก็จะมีเนื้อแร่ด้วยนะฮะเนื้อแร่จะมีการสร้างที่น้อยกว่านะฮะจำนวนการสร้างหลักร้อยองค์นะฮะ องค์นี้2476แต่เนื้อหาก็ สวยงามมากนะฮะเก็บดีมากนะครับเหรียญนี้ ผิวน้ำทองท่วมๆเลยนะครับ เหรียญหล่อพระคันธราชนะฮะ มีวิธีกรรมวิธีการสร้างนะฮะก็คือการ ประกบดินไทยนะฮะประกบดินไทยแล้วมีหุ่นเทียนอยู่ด้านในนะครับเมื่อเราทราบวิธีการสร้างนะฮะเราก็จะเข้าใจว่า พระองค์แต่ละองค์นะฮะวิธีการสร้างเป็นแบบไหนจะทำให้เรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาพระได้มากขึ้นนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะจมูกยังโด่งอยู่เลยนะฮะองค์นี้ถือว่าเก็บดีมากๆเลยนะครับ ผิวน้ำทองทุ่มๆนะครับผิวน้ำทองทุ่มๆ เม็ดแร่ติดอยู่ตามองค์พระนะฮะ <coughs> มี FC ท่านหนึ่งนะฮะเป็นพี่ที่มีเป็นพี่ที่เป็นผู้มีอุปการะคุณนะฮะก็เมื่อสักครู่ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านนะฮะท่านก็ให้คำแนะนำนะครับว่าให้นำพระเครื่องนะฮะมาลงใน EP ถัดๆไปนะฮะให้ลงในพระที่ เราดูเนื้อหาดูเป็นพระที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะฮะทั้งเรื่องราคาก็ดีนะฮะแล้วก็ดูธรรมชาติที่มีความเก่านะครับ ผมก็จะนำพระฮะที่สะสมไว้นะฮะมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอยู่สม่ำเสมอนะครับ ราคาก็เป็นราคาของนักสะสมด้วยกันนะครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆพี่ FC มากนะครับ โทรมาให้กำลังใจกันนะครับผม บางทีเราก็เป็น น้องใหม่นะฮะเป็นคนใหม่ ก็ยังต้อง ดูฝึกอะไรอีกเยอะนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่พระที่สะสมมานะฮะก็ ร่วม 20 ปีนะครับ เก็บมานานนะฮะ ไม่ได้ออกสู่สังคมข้างนอกนะฮะเก็บอย่างเดียวนะฮะมีปล่อยบ้างนะฮะตามครั้งตามคราวนะครับ เป็นคนเสียดายของนะก็เลยไม่ค่อยได้ขายนะครับก็จะเก็บซะส่วนใหญ่นะฮะ <coughs> อันนี้ร่องรอยการประกบนะฮะร่องรอยการประกบดินไทยนะครับ แล้วก็เหรียญจะเป็นเหรียญหล่อนะฮะโดยที่มีการประกบข้างเป็นดินไทยนะครับ เป็นเหรียญหล่อที่มีหูในตัวนะฮะอันนี้จะเป็นร่องรอยของการตัดก้านชนวนนะครับ ตะไบ คมๆลึกๆนะฮะจดจำรอยตะไบ ให้อย่างแม่นยำผมว่าช่วยในการพิจารณาพระได้เลยนะฮะตะไบอย่างเงี้ยฮะก็เป็นออกแนวของเหรียญหล่อหลวงปู่สุขก็จะเป็นลักษณะตะไบเหมือนกันนะฮะโดย ผมคิดว่าจากประสบการณ์นะฮะ การที่เราจะมีขอเป็นโลหะแล้วเราใช้ตะไบนะฮะ ตะไบเนี่ยก็จะเป็นร่องถี่ๆลึกๆคมๆนะครับ ถ้าเราดูรอยตะไบเก่าได้เราชินตากับรอยตะไบเก่าเนี่ยทำให้เราพิจารณาพระได้ ง่ายขึ้นเลยนะคะ อันนี้หูเหรียญนะฮะหูเหรียญ เป็นหล่อในตัวนะครับหูเหรียญ เป็นทองเหลืองผสมนะฮะจะมีวรรณะของทองแดงลอยขึ้นมาบ้างนะครับ โลหะที่มีจุดหลอมเหลวที่ต่ำกว่าก็จะลอยสูงกว่านะครับเหรียญนี้ พระคันธราชนะครับ <coughs> องค์ครูเนื้อทองเหลืองได้เลยนะครับองค์นี้ สภาพสวยงามมากนะครับ เรามาดูพระองค์ต่อมานะฮะ <coughs> ยังอยู่ที่นครปฐมกันนะครับ องค์นี้หลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะฮะเนื้อว่านพิมพ์รัศมีนะครับ องค์นี้ได้มาก็ ไม่มีทองนะฮะได้มาแบบสภาพเลี่ยมพลาสติกอยู่นะฮะ ถือเป็นพระที่ ผ่านการใช้มาบ้างนะฮะมีชำรุดด้านบนนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยยังสวยอยู่นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์เนื้อว่านนะฮะ พิมพ์รัศมีเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่บุญท่านสร้างพระไว้มากมายหลายพิมพ์เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงก็ดีนะฮะเนื้อดินก็มีก็ดีนะฮะ มีเนื้อว่านก็มีนะฮะ พระที่ได้รับค่านิยมสูงที่สุดของหลวงปู่บุญก็จะเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะฮะ เนื้อจะออกดำๆนะฮะแต่ว่ามีความเก่ามีเป็นผงคุกลักนะฮะที่มีส่วนผสมของ ผงยาจินดามณีอยู่นะครับ เนื้อว่านนะครับหลวงปู่บุญ พิมพ์รัศมีนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับถ้า รูปไม่ชัดนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้ว <coughs> อาจารย์หลวงปู่เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เนื้อว่านพิมพ์รัศมีนะครับ เรามาดูพระองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมา <coughs> พระกิ่งนะครับพระกิ่งแต่กิ่งขัดไม่กิ่งขัดนะฮะไม่ดังแล้วนะฮะกิ่งขัด อันนี้เป็นพระกิ่งน้ำท่วมนะครับเจ้าคุณศรี2485วัดสุทัศน์นะครับ เจ้าคุณศรีก็จะมีจัดสร้างนะฮะพระกิ่งน้ำท่วมจะมีเนื้อแดงนะครับแล้วก็เนื้อเหลืองโดยที่จะมีการอุดกริ่งนะฮะอยู่ด้านข้างตรงสะโพกตรงจุดนี้นะฮะ พระองค์นี้ผ่านการใช้มานะฮะผ่านการใช้มาผิวก็เลยจะออกเป็นผิวมะขามเปียกนะครับ ส่วนใหญ่คนโบราณก็จะนำพระกริ่งนะฮะนำ มาทำเป็นน้ำมนต์นะครับไว้รักษาโรคนะครับ บางทีอาจจะมีผ่านการแช่น้ำมาเพื่อจะทำน้ำมนต์นะครับ พระกิ่งน้ำท่วมเจ้าคุณศรีก็จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะฮะจุดที่ต่อโค้ดก็จะอยู่ตรงตำแหน่งใต้ข้อศอกขวานะฮะ เป็นร่องรอยของแคปซูลนะครับ แล้วก็ใต้ฐานล่างนะฮะตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ มีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับบางองค์ต่อโค้ดเดียวก็มีบางองค์ตอก2โค้ดก็มี บางองค์ไม่ตอกเลยก็มีนะครับเพราะพระกิ่งจำนวนการสร้างเนื้อเหลืองเนื้อแดงรวมกันอยู่ที่800องค์ผมว่า โอกาสที่จะตอก บ้างหรือไม่ตอกบ้างก็มีเหมือนกันเหมือนเราตอกแล้วเราวางแล้วเราหยิบองค์อื่นมาตอก <coughs> องค์ที่ไม่ได้ตอกบางทีเราก็ไปปนกันอยู่ในองค์ที่ตอกแล้วนะครับ พระกิ่งน้ำท่วมเจ้าคุณศรีอุดทองแดงนะฮะบางองค์ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะฮะมีอุดทองเหลืองนะฮะก็ อย่าเพิ่งไป พิจารณาว่าไม่แท้นะครับเพราะว่าผมได้มีความรู้นะฮะจากเซียนรุ่นเก่าๆเขาก็สอนว่าบางทีทองพระเป็นทองแดงทองเหลืองหมดก็ทองแดงหมดก็นำทองเหลืองมาอุดบางทีเป็นทองเหลืองหมดก็เอาทองแดงมาอุดนะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะฮะแต่ว่าก็จัดเป็นพระที่ดูง่ายผิวพระก็จะเป็นออกมะขามเปียกขึ้นเกล็ดกระดี่ทองแดงเลยนะครับ ตุ๊ตู่ก็ตอกนะฮะตอก ทีละตุ๊ตู่นะฮะทีละครั้ง เนื้อก็จะเป็นเนื้อแดงนะฮะเนื้อแดงโดยที่วันนะ ผ่านการใช้มาก็จะมีผิวที่กลับมานะฮะ มีเข้มมีอ่อนนะครับอันนี้คือธรรมชาติของพระแท้นะฮะ ใต้ฐานนะฮะใต้ฐานมีจานอยู่นะฮะ จะเห็นจานบางๆนะฮะเห็นจานบางๆอยู่นะฮะ คราบความเก่าก็ สนิมขุมขึ้นนะฮะ โดนสัมผัสรวมถึงโดน ส่วนตัวผมว่าโดนน้ำด้วยนะฮะเจ้าของเก่าน่าจะทำน้ำมนต์นะฮะ ทำน้ำมนต์มา เป็นพระที่ มีความสำคัญแล้วก็เป็นพระที่น่าใช้มากนะฮะ สำหรับคนชอบพระกิ่งนะฮะก็องค์นี้เลยฮะเป็นพระกิ่งน้ำท่วมนะฮะเจ้าคุณศรีเนื้อแดงนะครับ ผ่านการใช้มาเนื้อก็จะออกผิวแดงผิวเป็นสาแดงนะฮะ บางจุดก็จะมีความเข้มความอ่อนที่ ไม่สม่ำเสมอกันนะฮะ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระใช้นะครับ น้ำท่วมนะครับเจ้าคุณ42485 มาดูพระองค์ต่อมากันนะครับ <coughs> องค์นี้ติดรางวัลที่1นะฮะ ตอนนี้เก็บไว้นานมากเกือบ20 ปีนะฮะ ก็นำมาลองส่งประกวดดูนะฮะ ที่ได้เรียน ไว้ EP ก่อนว่าส่งไป10 องค์ติดรางวัลมา9 องค์นะฮะ องค์นี้ก็1ใน9นะฮะ อันนี้เป็นงานพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ ได้พระมายังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ยังอยู่ในซีลเลย เดี๋ยวจะลองส่งเดี๋ยวว่าจะส่งงานสิงห์บุรีด้วยนะฮะ งานสิงห์บุรี แล้วก็มีพระชุดที่ติดรางวัลงานกำแพงเพชรอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรอใบประกาศก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับ อันนี้เหรียญหล่อนะฮะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดท่าหลวงพิจิตรนะฮะ ก็ผมว่าก็ เบียดรางวัลพื้นที่ได้โบแดงมาผมว่าก็องค์นี้ก็ เป็นที่ประจักษ์นะฮะ เป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยนะฮะ เรื่องของธรรมชาตินะครับ จมูกยังสวยอยู่เลยนะฮะ ผิวมีเปิดบ้างนะฮะ เกิดจากการสัมผัสนะครับ ถ้าไม่ได้ส่งประกวดก็คงไม่ได้นำออกมานะฮะ นำออกมาสัมผัสนะฮะ ลักษณะการวิธีการสร้างก็จะเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับ เหมือนจอบเล็กจอบใหญ่นะฮะ เหมือนจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ร่องรอยของการประกบแม่พิมพ์นะครับ หล่อดินไทยนะฮะ แล้วก็ใช้ดินไทยเป็นตัวประกบแม่พิมพ์โดยที่มีหุ่นเทียนอยู่ด้านในนะครับ เมื่อหุ่นเทียนอยู่ด้านในเราเทโลหะ นะฮะ เทโลหะผ่านทางก้านชนวนนะครับ ก็จะไล่หุ่นเทียนออกนะครับ เมื่อไล่หุ่นเทียนออก เนื้อทองเหลืองก็จะเข้าไปแทนที่นะครับ โดยที่ทองเหลืองจะมีความร้อนสูงนะฮะ อันนี้จะเป็นรอยตัดก้านชนวนนะครับ เมื่อโดนความร้อนสูงนะฮะดินไทยนะฮะโดนโลหะร้อนๆก็ สิ่งที่ ติดอยู่ที่ดินไทยนะฮะก็จะเป็นเม็ดแร่นะฮะก็มาติดตามองค์พระนะฮะ ติดตามองค์พระเมื่อ เอาดินไทยออกตัดก้านชนวนนะฮะเม็ดแร่ก็ ยังมีติดอยู่บ้างนะฮะบางตำแหน่งก็อาจจะหลุดไปแต่บางจุดก็ยังติดอยู่ตามองค์พระนะฮะ ห่วงก็เป็นท้องปิงนะฮะเหมือนจอบใหญ่นะครับ เนื้อโลหะที่ ไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีคราบสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ สีน้ำตาลเข้มๆ <coughs> จะเหมือนกับ จอบเล็กจอบใหญ่นะฮะตามซอกน้ำตาลเข้มๆถ้าของเก๊นะฮะก็จะทำเป็นมันจะเป็นสีดำๆนะฮะจะเป็นสกปรกมากกว่านะฮะ คือถ้าเราสามารถแยกแยะความเก่าได้นะฮะ เราก็จะพิจารณาพระได้ โดยที่เรามีพื้นฐานนะครับมีพื้นฐานของการ ที่เราทราบเรื่องของธรรมชาติเรื่อง กรรมวิธีการสร้างนะครับ <coughs> หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโดยที่มีดินไทยแล้วก็ทำตัดก้านชนวนนะฮะตัดก้านชนวน ห่วงหลังเป็นท้องปลิงนะครับ ติดรางวัลที่1มานะฮะ <coughs> ติดรางวัลที่1มา งานพิจิตรนะฮะงานพิจิตรนะครับ ลองส่งดู10องค์นะฮะก็ติดมา9นะฮะอีกองค์หนึ่งไม่ติดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เบียดงานพื้นที่นะฮะเบียดคนพื้นที่ได้เลยก็คนกรุงเทพไปส่งนะฮะก็ได้รางวัลมานะครับ เดี๋ยว EP ที่ 13 ก็จะขออนุญาตนำพระติดรางวัลมาให้รับชมเพิ่มเติมกันนะครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมช่องกุ๊กบางแค นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่คอยกดติดตามกันนะครับ ก็วันนี้ก็กราบขอลานะครับ พบกันใหม่ EP ที่ 13 นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ